สวัสดีครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามเลขเด็ดพ่อเต็งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะพามาดู เลขเด่นสิบหน่วยบนครับ ไปเด่นสามตัวมาหนึ่งตัวนะครับ ก็เดินมาแล้วที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า งวดนะครับ เรามาดูวิธีทำกันนะครับ จะใช้หลักแสนสองครั้ง หลักพันหนึ่งครั้งหลักร้อยสองครั้งนะครับบวกกันนะครับไม่มีไม่มีบวกคงที่นะครับ หนึ่งบวกกันสองครั้งได้สองนะครับ สองบวกห้าเป็นเจ็ดครับ เจ็ดบวกสองได้เก้าครับ เก้าบวกสองได้สิบเอ็ดครับ วางสามตัวนะครับวางที่ หนึ่ง สอง สามนะครับ ผลรางวัลงวดต่อมาครับออก แปดเจ็ดสองนะครับ สองก็เข้านะครับที่หลักหน่วยนะครับ งวดต่อมาครับ สองบวกกันได้สี่ สี่บวกสี่เป็นแปดครับ แปดบวกแปดได้หกแปดบวกแปดเป็น อันนี้ ได้สี่ได้แปด ได้หก เป็นสิบสี่นะครับ วางที่ สี่ ห้าหก ผลรางวัลงวดต่อมาครับ ออกหกศูนย์ห้านะครับ ห้าก็เข้าที่หลักหน่วยครับ งวดต่อมาครับ แปดบวกสองได้ศูนย์ครับ ศูนย์บวกสองได้สองนะครับวางที่ สอง สาม สี่ครับ ผลรางวัลต้องผลรางวัลงวดต่อมานะครับออกห้าสามศูนย์นะครับ สามก็เข้าไปที่หลักสิบนะครับ งวดต่อมาครับ สองบวกเก้าได้สิบเอ็ดครับ สิบเอ็ดบวก ศูนย์ได้สิบเอ็ดครับใช้หนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง สามครับ ผลรางวัลงวดต่อมาครับออกสี่ห้าสามนะครับ สามก็เข้าที่หลักหน่วยครับ งวดต่อมาครับ สี่บวกศูนย์ได้สี่ครับ สี่บวกแปดได้สิบสองครับ วางที่สอง สาม สี่ครับ ผลรางวัลงวดต่อมานะครับออกเจ็ดแปดสองนะครับ สองก็เข้าที่หลักหน่วยครับ งวดต่อมาครับ แปดบวกหนึ่งได้ เก้าครับ เก้าบวกสี่ได้สิบสามครับใช้เลขสามนะครับ สาม สี่ ห้า หลุดมาครับ แปด บวกหนึ่งได้ เก้า เก้าบวกสี่ได้สิบสามครับ วันนี้หลุดนะครับสี่ไปเข้าที่หลักร้อยนะครับ งวดต่อมาครับ แปดบวกห้าได้สิบสาม สิบสามบวกแปดได้สิบเอ็ดครับ ใช้หนึ่งนะครับหนึ่ง สอง สามครับ รางวัลงวดต่อมาครับออกแปดหนึ่งสองนะครับ สองเข้าที่หลักหน่วยครับ งวดต่อมาครับ หกบวกศูนย์ได้หก หกบวกหกได้สิบสองครับ ใช้เลขสองนะครับ สอง สาม สี่ครับ ผลรางวัลออกสองศูนย์สองนะครับ สองก็มาที่ ทั้งหลักร้อยหลักหน่วยเลยครับ แต่เราเด่นที่สิบหน่วยบนนะครับ งวดต่อมาครับสี่บวกเจ็ดได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่ได้สิบห้าครับ ใช้เลขห้านะครับ ห้าหกเจ็ดนะครับ หก ก็มาเข้าที่ หลักหน่วยนะครับผลรางวัลออก สี่สี่หกนะครับ งวดล่าสุดนะครับ แปดบวกหนึ่งได้ เก้าครับ เก้าบวกแปด ได้สิบเจ็ดครับ ถูกหรือเปล่าแปด เก้า เก้าบวกแปด ได้เจ็ดครับ วางที่ เจ็ด แปด เก้านะครับ หนึ่งทับสิบเอ็ดทับ หกหกนะครับ สิบในบนได้ที่เจ็ดแปดเก้านะครับ จะเดินต่อหรือเปล่าครับหรือว่าจะหลุดครับ ก็ติดตามนะครับ ฝาก เป็นกำลังใจด้วยครับอ่า รักกันชอบกันก็คอมเมนต์กันได้ครับ นักคำนวณมือใหม่ครับ ขอบคุณครับ